สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้เจอกันนานเลยค่ะ ไม่ได้หายไปไหนค่ะอยู่บ้าน <laughs> ไม่ได้เข้าป่าไม่ได้ ออกไปข้างนอกค่ะอยู่แต่บ้านตั้งแต่ ตั้งแต่ช่วง <laughs> ช่วงไอ้โควิดระบาดนะคะก็เลยอยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะวันนี้ไก่พาเข้าป่าค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ พามาหากับข้าวค่ะวันนี้ <laughs> พามาหาของฟรีค่ะ แกจะพาไปหาดอกแคค่ะ แดดเยอะค่ะหาที่บังแดดแกจะพาไปหาดอกแคฝรั่งค่ะตอนนี้กำลังกำลังเป็นดอกเริ่ม เริ่มจะบานๆแล้วค่ะแต่ว่ายังหาได้ค่ะพอดียังอยู่บ้านเดือนกว่าแล้วค่ะอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ วันนี้แดดดีนี่เข้าป่านี่ค่ะ นี่เข้าป่าค่ะ ไปค่ะแกจะพาไปหาดอกแคกับ กระเทียมกระเทียมโทน กระเทียมป่ากระเทียมโทน หากระเทียมไปดองหาดอกแคไปแกงส้มไปใส่ไข่เจียวค่ะ เดิน เดินขึ้นเขาขึ้นลงเขา แดด แดดเปรี้ยงเลยค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บกันค่ะไปหากันค่ะ อย่าให้ดูบรรยากาศด้วยค่ะ นี่ค่ะ เจอแล้วเจอแล้วค่ะเพื่อนๆ ดอกแคค่ะ ดอกแคฝรั่ง นี่ค่ะ ข้างบนนู้นค่ะเยอะมากเลยค่ะ มีอยู่สองต้นค่ะตรงนี้ แล้วก็ นู่นค่ะอีกต้นหนึ่ง แต่ว่าอยู่สูงๆค่ะ เอาไม่ถึง ไม่ได้เอามีดมาด้วย <laughs> ถ้าเอามีดมาฟันกิ่งลงมาค่ะ นี่ค่ะ ดอกแคฝรั่งค่ะ ดอกเล็กๆค่ะขาวๆแต่ว่าดอกก็จะหอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ไปค่ะแล้วก็พาไปเก็บค่ะ อุ้ย มีเสียงมาด้วย <laughs> นี่ค่ะ ดอกก็จะเล็กๆค่ะ เล็กนิดเดียวค่ะแต่ว่ากลิ่นก็จะ กลิ่นจะหอมๆค่ะหอมกว่า นี่ค่ะ กลิ่นก็จะหอมกว่าดอกดอกแคบ้านเราค่ะ แต่ว่าดอกก็จะเล็กเอาไปแกงส้มค่ะ เอาไปใส่นั่นค่ะ อะไรนะไข่เจียว ไข่เจียว ใส่ดอกแคฝรั่ง กินร้อยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไก่ยัน ชอบกินแกงส้มค่ะ <laughs> นี่ค่ะเต็มเลยค่ะ ข้างบนน่ะเยอะมากเลยค่ะ นู่นเยอะมาก เขาก็เริ่ม เริ่มบานแล้วค่ะบานนิดๆค่ะ นี่ค่ะ ดอกกำลังนั้นนะคะ อย่างลมแรงค่ะ <laughs> ลมแรงมากเลยค่ะดู ดอกกำลังจะบานค่ะพอดีกินนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวบานวันนี้เขาก็โรยแล้วค่ะ ลมแรงมากค่ะ นี่ ให้ดู แถมด้วยวิว วิวธรรมชาติไปด้วยค่ะ <laughs> ตามหาดอกแคจนเจอค่ะ อยู่แค่แค่บ้านค่ะ นะคะ ลมแรงมาก อากาศดีค่ะช่วงนี้ อุ๊บ แดดออกค่ะ แดดออกลมแรง เอาไม่ค่อยถึง <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวไก่เข้าตัวเก็บดอก เข้าตัวเออเก็บดอกแคก่อนนะคะ <laughs> เก็บมือเดียวเก็บยากค่ะ อุ๊อุ๊ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ เก็บได้ช้อนแล้วค่ะ อยู่สูงสูงอะเยอะค่ะ ต่ำๆเก็บได้แค่นี้ค่ะ นี่ค่ะ กำลัง กำลังพอดีกินค่ะ ตุ่มๆค่ะ ตุ่มๆบานนิดๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะข้างบนน่ะเยอะมากค่ะ เยอะมากเต็มต้นเลยค่ะ ได้กับข้าวแล้วค่ะวันนี้ <laughs> อาจจะพาไปแกงส้มหรือว่า ใส่เอ่อไข่เจียวค่ะ ใส่ไข่เจียวก็ก็ก็กินร้อยค่ะ แต่ว่าไก่มีเมนูเด็ดค่ะ แล้วไก่จะพาไป พาไปทำค่ะ เมนูเด็ดกว่าดอกแคแกงส้มหรือว่าดอกแค ใส่ไข่เจียว ไก่มีเมเมนูเด็ดกว่านั้นค่ะ <laughs> ไปค่ะ ไปต่อค่ะ นั่นค่ะ เดี๋ยวจะพาไปห้า พาไปขุดอันนั้นค่ะ กระเทียมโทน กระเทียมโทนฝรั่งค่ะ ข้างบนนั่นนะคะ เหมือนเขาอะค่ะ อากาศดีมากค่ะวันนี้ อากาศดีมาก นี่ค่ะ แดดเปรี้ยงเลยค่ะ แดดร้อนๆ แต่ว่ามีลมค่ะ ลมพัดก็เลย เย็นๆค่ะ เดินขึ้นมาค่ะ เอารถ นี่ค่ะ เอารถจอดไว้ตรงนู้นค่ะ แล้วก็เดินขึ้นมาค่ะ พาไปขุดกระเทียมค่ะวันนี้ ขุดกระเทียมโทนไปดองกันค่ะ ข้าวป่าหาของกินอีกแล้วค่ะ สวย นี่เป็นอันนั้นนะคะ ทุ่งข้าว ข้าวโอ๊ตอะค่ะ ข้าวโอ๊ตหรือข้าวบาเล่ ที่เขาทำขนมปังอะค่ะ ที่เขาเอาไปทำขนมปังอะค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู พาไปขุดเอ่อ กระเทียมโทนค่ะ กระเทียมโทนฝรั่ง โอ้ย ข้าวปลาถึงสดชื่นค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ต้นไม้ ใบ ใบเขียวเต็มหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวสักพักก็ได้ห้าเห็ดแล้วค่ะ จะได้หาเห็ดกันแล้ว <laughs> นี่ค่ะ ปลา สดชื่นค่ะข้าวมันในปลาเย็น บรรยากาศสดชื่น ไปค่ะ เคี้ยวไปทางป่าเลยค่ะ เขียวชะอุ่มชุ่มชื่น <laughs> ไอ้ไหนค่ะ นี่ค่ะ ตอน อะไรนะ ตอนเอ่อ อันนี้ ตอนตำลึงค่ะ ยอดตำลึงฝรั่งเยอะแยะเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ ยอดอ่อนๆค่ะ มีเสียงเด็กเดินมา นี่ค่ะ ยอดตำลึง ตำลึงฝรั่ง แต่ว่าไก่ไม่กิน <laughs> ไม่กล้ากินค่ะ ผีๆเขากินกันคนไทย ไม่กล้ากินค่ะ ไม่เคยกินเลย ไม่กล้ากินค่ะ มีแต่ยอดอ่อนๆนี่ค่ะ เต็มเลย มีเสียงคนเดินตามหลังมา ช่วงนี้คนจะเดินเยอะ อากาศดีค่ะ นี่ค่ะ ถึงแล้วทุ่งกระเทียมโทน นี่ค่ะ ทุ่งกระเทียมโทน เขาจะออก ออกผลกับหญ้าค่ะ แล้วก็จะให้ดู โอ้ยมีดอกไม้ด้วย ดอกไม้สีม่วงสวยมาก นี่ค่ะเขาจะปนเขาจะขึ้นปนกับหญ้าเนี่ยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวลงไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะหนึ่งต้น ก็จะอยู่ <laughs> เกิดพร้อมหญ้าเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นก็จะเล็กๆค่ะ ต้นเล็กๆหัวเล็กๆ นี่ค่ะ ช่วงช่วงฝนตกอะค่ะหน้ามาเก็บโทษหายค่ะ นี่ค่ะ นี่ได้แล้ว หัวก็จะเล็กๆนี่ค่ะ แต่ว่า เวลา เวลาลอกไอ้นี่ออกอะค่ะลอกเปลือกออกจะขาวจั๊วะเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมโทน หัวเล็กๆค่ะ เพราะว่าต้นเขาก็เล็ก <laughs> เป็นกระเทียมป่านะคะ นี่ค่ะอีกสองต้นค่ะ นี่ค่ะ อีกสองต้น เสียงนกดังหลั่นป่าเลยค่ะ อยู่ไม่ลึกนะคะหัวก็อยู่ไม่ลึก ช่วงนี้ดิน ดินไม่แข็งค่ะเพราะว่า ฝนเพิ่งตกไปค่ะนี่ค่ะ อุ๊ย นี่ค่ะ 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 อุ๊ยขาด นี่ค่ะทำไม่คุดอัน จะขาดค่ะ หัวขาด แต่ว่าหัวก็อยู่ไม่ไม่ลึกค่ะ นี่ค่ะ หัวเล็กมาก
ว่า
อืม โอ้ย นี่ค่ะ อยู่เป็นในนั้นเลยค่ะ อุ๊ย อยู่เป็นกระจุกเลยค่ะ ดึงเบาๆค่ะ ไปไหนแล้ว นี่ค่ะ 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 ได้เยอะแล้วค่ะ โอ้ย นี่ จะพอแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะมีอีกเยอะเลยค่ะ แต่ว่าเขาปนกับหญ้าด้วยค่ะ ได้กำมือใหญ่ๆแล้วค่ะพ่อแล้วค่ะ